เดยัน คูลูเชฟสกี้ อนาคตของยูเวนตุสและความหวังของสวีเดน แม้จะเป็นทีมใหญ่ที่มีสตาร์ระดับโลกหลายคน แต่ยูเวนตุสก็มีพื้นที่สำหรับดาวรุ่งเช่นกัน รายงานพิเศษ Rissing Star ขอเสนอเรื่องราวของเดยัน คูลูเชฟสกี้ นักเตะหน้าใหม่ที่ต้องจับตา คูลูเชฟสกี้คือกองกลางตัวรุกชาวสวีเดน เริ่มมีเส้นทางที่โดดเด่นขึ้นมาจนได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นสตาร์ของวงการลูกหนังในอนาคต แม้จะเป็นชาวมาซิโดเนียเหนือตามเชื้อสายของครอบครัว แต่ถิ่นฐานบ้านเกิดของคูลูเชฟสกี้คือกรุงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดน เขาเกิดเมื่อเดือนเมษายนปี สองพัน จากนั้นตอนอายุได้ หก ขวบ เขาก็ได้เข้าสู่ศูนย์ฝึกของทีมบอมมาปอสคาน่ายังไม่ทันก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ ด้วยพัฒนาการที่ไม่ธรรมดาของคูลูเชฟสกี้ จึงไปเตะตาแมวมองของสโมสรอตาลันตาในลีกกัลโช่เซเรียอิตาลี จึงโดนดึงมาปั้นต่อที่แบกาโมในปี สองพันสิบหก สาม ปีคือระยะเวลาของคูลูเชฟสกี้ที่อยู่ในศูนย์ฝึกของเนซัสซูลี่ เจ้าตัวเป็นสตาร์เด่นในลีกของทีมเยาวชน ด้วยฝีเท้าและความสามารถที่ดีจะพอขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ ช่วงกลางซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า เขาได้รับโอกาสจากจานเปียโล กาสเปรินีเทรนเนอร์ของทีม แมตช์แรกในกัลโช่เซเรียของดาวรุ่งจากสวีเดน คือนัดที่ทีมนั้นไปเยือนและเอาชนะโฟซิโนเน่ ห้า ประตูต่อศูนย์ โดยเขาได้ลงสนามมาในฐานะตัวสำรอง แม้ว่าเกมนั้นหลายฝ่ายมองว่าไม่ใช่เกมยากของอาตาลันตา แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว คูรูเชฟสกี้ลงสนามรับใช้อาตาลันตาในฐานะตัวสำรอง สาม นัดในซีซั่นดังกล่าว และทำให้กลายมาเป็นนักเตะอายุน้อยที่เป็นที่รู้จักมากขึ้น อย่างไรก็ตามแม้จะมีแววแค่ไหน แต่ด้วยความที่อยู่ในทีมใหญ่ที่มีขุมกำลังนักเตะให้เลือกใช้มาก ทำให้เขาต้องย้ายไปเล่นที่อื่นเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เสียก่อน และนั่นเป็นจุดพลิกผันที่ดีของเจ้าตัว ปาม่าคือทีมที่มายืมตัวคูรูเชฟสกี้ไปใช้งานในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ทำให้หนุ่มวัย สิบเก้า ปีได้ลงสนามต่อเนื่องทั้งฤดูกาล รวมแล้ว สามสิบหก นัด ซึ่งส่งผลต่อกราฟพัฒนาการไปโดยปริยาย ช่วงแรกที่เล่นให้ปาม่าดาวรุ่งจากสแกนดิเนเวียก็โดดเด่นแล้ว ทำให้ยูเวนตุสทีมมหาอำนาจร่วมลีกของอตาลันตาไม่รอช้าติดต่อขอซื้อตัวไปปั้นต่อ ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งดีลนี้ตกลงทันทีตั้งแต่ต้นซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ แต่ทีมม้าลายยอมให้นักเตะอยู่หาประสบการณ์ที่ปาม่าไปก่อน ตำแหน่งของคูรูเชฟสกี้คือกองกลางตัวปั้นเกมลักษณะ box to box หรือการจ่ายบอลตามช่อง แต่ก็สามารถปรับโยกไปได้ตำแหน่งตัวรุกหมายเลขสิบหรือตัวริมเส้นได้อีกด้วย โรเบโต ดาเวซ่ากุนซือปาม่าเคยแสดงความเห็นไว้ว่า คูรูเชฟสกี้มีทักษะการเล่นครอบคลุมพื้นที่แดนกลาง ไม่ได้ปักหลักแค่ตำแหน่งตัวเอง แต่จากความคล่องตัวที่เป็นทักษะโดดเด่นทำให้ถูกเปรียบเทียบว่าคล้ายๆกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ของลิเวอร์พูล ไม่ใช่แค่รับผิดชอบพื้นที่ในแดนกลางได้ดี แต่ช่วงเวลาในถิ่นจันโลบู คูรูเชฟสกี้ยังแสดงเห็นถึงความสามารถในการจบสกอร์เช่นกัน สถิติยิง สิบ ประตูทั้งที่เล่นตำแหน่งกองกลาง เป็นรองแค่อันเดียส คอเนลิอุส กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ยิงรวมไป สิบสอง ประตู ความโดดเด่นของคูรูเชฟสกี้ไม่อาจหลุดพ้นสายตาของแยนแอนเดอร์สัน กุนซือทีมชาติสวีเดนไปได้ ทำให้เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ถูกเรียกไปรับใช้ไวกิ้งชุดใหญ่เป็นครั้งแรก หลังผ่านการเล่นในทีมชุด ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด มาแล้ว คูรูเชฟสกี้ทำประตูแรกในทีมชาติคือแมตช์ที่สวีเดนนั้นเฉือนเอาชนะโครเอเชีย สอง ประตูต่อหนึ่ง ในรายการยูฟ่าเนชั่นส์ลีก โดยประตูดังกล่าวเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ของสวีเดน และมาจากทักษะที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นหลังจบเกมจึงทำให้ได้รับคำชมท่วมท้นอีกครั้ง ซึ่งแยนแอนเดอร์สันเปรียบเทียบว่าเป็นอาเยนล็อบเบนของสวีเดนเลยทีเดียว ทั้งคำชมจากดาวแวซ่าที่ปาม่าและแอนเดอร์สันในทีมชาติ อาจถูกมองว่าเป็นการยกย่องลูกทีมตัวเองมากเกินไป แต่นั่นเป็นแค่คำอธิบายสไตล์การเล่นของดาวรุ่งรายนี้เท่านั้น ซึ่งถ้าไม่โดดเด่นจริง กุนซือก็คงไม่กล้าที่จะออกความเห็นแบบนี้ ความรุ่งโรจน์ของคูรูเชฟสกี้ไม่ได้มาจากคำยกย่องของโค้ชที่ร่วมงานเท่านั้น แต่หากสะท้อนได้จากการที่มีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ แข้งที่เข้าลุ้นรางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันยี่สิบ ที่จะมอบให้กับดาวรุ่งที่มีผลงานที่โดดเด่นในแต่ละปี สุดท้ายรางวัลดังกล่าวตกเป็นของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าคูรูเชฟสกี้มาไกลจากจุดเริ่มต้นมากซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ยูเวนตุสมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตำแหน่งกุนซือ นั่นคือการที่พวกเขาแยกทางกับมอริซิโอซารีและถูกแทนที่โดยอันเดรียปีโลกุนซือหนุ่มและอดีตแข้งตำนานของสโมสรนี่เอง นั่นเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของดาวรุ่งสวีเดน คูรูเชฟสกี้ไม่ต้องไปเล่นให้กับทีมไหนด้วยสัญญายืมตัวอีกแล้ว เพราะปีโล เล็งเห็นถึงความสามารถและพร้อมจะปลุกปั้นอย่างเต็มที่ ขณะที่การได้เล่นร่วมกับสตาร์ชั้นนำในทีม โดยเฉพาะแนวรุกอย่างคริสเตียโนโรนัลโด อัลวาโรโมราตาและเปาโลดิบาล่า น่าจะทำให้อดีตเด็กปั้นจากอาตาลันตาพัฒนาขึ้นอีกมาก ฤดูกาลนี้คูรูเชฟสกี้ลงสนามไปแล้วหลายนัด และเริ่มแสดงให้เห็นว่าสามารถช่วยทีมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลที่มีแกนหลักบาดเจ็บหลายคน รวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดที่โชคร้ายไปโดนเชื้อไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องพักแข้งไป กัลโช่ซีลาอิตาลียังคงดำเนินต่อไป เช่นเดียวกับพัฒนาการของดาวรุ่งพรสวรรค์ที่ชื่อว่าเดยันคูลูเชฟสกี้ เชื่อได้เลยว่าเจ้าตัวนั้นจะเป็นที่รู้จักในวงการมากยิ่งขึ้น ด้วยฝีเท้าที่ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ และจะกลายเป็นกำลังสำคัญของยูเวนตุสในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน